สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีเกมนะต้องเกมนะเกมที่มีชื่อว่า Valheim นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะแล้วก็ อยู่กับผม Fluke F0Rever นะครับแล้วก็มีสัตว์ประหลาดมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ คนชั่วนะครับกำลังทำร้ายคนดี นะครับผม เฮ้ยอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษครับผมจังหวะนี้ ยังไงครับยังไงตีด้วยครับขอตีด้วยครับ
ทุบมันไอ้เหี้ย
ขอตีด้วยครับขอตีด้วยครับเอ้ย โอ้โหอันนี้มันมาเปิดคลิปให้เราใช่ไหมอันนี้คืออันนี้
เออ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับบอกให้คนในช่องรู้นะครับชื่ออะไรครับ
กูขอร้องไอ้เหี้ยอย่าเลย
เฮ้ยเร็วชื่ออะไร แขกรับเชิญพิสดารนะครับผมจังหวะนี้
โอ้ยเหี้ยพิสดารเลย
แขกรับเชิญพิเศษครับ
เหี้ย หมูไอ้เหี้ยหมูแดกกูช่วยด้วยกูโดนหมูแดก
<laughs> ไหนมา
stamina หมดไอ้เหี้ยตีเหี้ยอะไรไม่โดน
<laughs>
มานี่นะไอ้หมูเหี้ยมึงตีกูเออ เดี๋ยวมึงเจอตะบองเดี๋ยวมึงเจอตะบองกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย up เวล up ไปมันติดไฟเอาตาย หมูติดไฟ
หมูปิ้ง
หมูติดไฟเลยเอ้ยนกมาอ๋อนก quest นี่หว่า
หิวกินตัวสอนพี่
มันไปแล้วไอ้ซิม
มันเล่นไว้
ไหนบอกคนดูหน่อยชื่ออะไร บอกแค่ชื่อเอง
ซิปแมนครับผม
ชื่อซิมแมน
ไอ้เหี้ย
นะครับอันนี้แขกรับเชิญพิเศษแบบพิเศษเอ้ยซิม
ดูเอ๋
มันดุ
ยสัตว์
ไอ้เอ้ยกำลังเปิดคลิปอยู่
ดูเอ๋ย
ฆ่าแม่งเลยได้ของบอยซิม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นโขงเลยพี่ หมูเขาเรียกเป็นอะไรวะเขาเรียกเป็นโขงวะ
อันนั้นช้าง
นี่แหละเป็น
ไอ้ซิมนกมา
มันเป็น quest นก quest มัน
ไม่ใช่ นกเมื่อกี้มันเป็นนกสีฟ้าไม่ใช่นก quest
ตุตัวเลี้ยวนกตุตัวเลี้ยวช่วยกูด้วยกูโดนหมูข่มขืนไอ้เหี้ยช่วยกูก่อน
ไม่ นกตาฟ้าไม่ นกตาฟ้า
ช่วยกูก่อน
<laughs> ใคร มาซิมา เอา stamina หมดไอ้ซิม ดีนะกูไม่ได้เปิดไอ้นี่ไว้อ่ะ
เปิด friendly fire เหรอ
ไม่งั้นตายไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรอ่ะบูชาใช่เหรอ
อะไรอ่ะ บอส มีอะไรปะ
อย่าเพิ่งไปกดนะเดี๋ยวบอสเกิด
อ่านไม่ออก
เก็บไม้ช่วงนี้เก็บไม้ก่อนเอ้าไอ้ซิมไอ้เหี้ยไม้กูแตก ไอ้ซิมไม้กูแตก ไอ้ซิมไม้กูแตก
ครับ แอบเปิด
ไงครับเอาชีวิตรอดในคืนแรก สำหรับคนที่ประสบการณ์ทางด้าน ในการเล่น Minecraft มา10 กว่าปีครับ คืนแรกนี่ต้องทำอะไรบ้างครับ
ตายเหี้ย
โอเคตายตามนั้นครับผม เอ้ยอันดับแรกเราต้องคราฟนี่เลยทอชนะเพราะว่าทอชกูแตกไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็ ไม้หน้าสามเอาไว้ตีหัวพ่อนะครับ โอเค ได้แล้วไม้ ไปเรา
ให้ทำอะไรต่อวะ มันไม่มีมาสอนแล้วให้ทำอะไรต่อวะ
เนี่ยไอซิม เรามึงก็ตัดไม้ไปนี่ไงแล้วกูว่ากูจะทำบ้านตรงริมน้ำนี่แหละมัน ไอ้นี่เดียวเฮ้ยกูเจอกระจัว กระจัว
แต่ตรงนี้
กระจัว
เรียกบอสเลยนะพี่
กระจัว
<laughs> ไอแทนตรงนี้เรียกบอสเลยนะเฮียบ้านจะแตกแล้วพี่
เนี่ยหินน่ะมึงก็เก็บไปเนี่ยมีฟินด้วยเนี่ยตามพื้นอ่ะเก็บหินก็เก็บไม้นี่ไงนี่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 อันนี้นี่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 
ไหน ไหนหินไอ้เหี้ยไม่เห็นก้อนหินเลย
นี่นี่นี่ เนี่ยเห็นยัง ไม่นี่นี่ก้อนเล็กมันจะเก็บได้เอออ้าว
เอาเฮียแย่กู
<laughs> แล้วก็ไอ้ต้นไม้ต้นเล็กแบบเนี้ยไอ้ซิมใช้มือทุบได้
เออไม้อะกูตีเนี่ยกูถือตะบองเลยพี่
แต่กูจะตัดท่อนใหญ่อะไหนลองดิว่ามันสามารถหล่นใส่ตีนเราหล่นใส่หัวเราตายได้ด้วยหรอวะเกมนี้
มี damage มี damage
อันนี้คือผมปรับภาพโลนะครับเพราะว่าเวลาผมเล่นเกมอะไรผมไม่ชอบเสพบรรยากาศครับ ไม่งั้นมันจะมองเห็นยากครับ
ได้ flint
เฮ้ยเฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว เอ้ย เอาว่ะแล้วไงต่อ เฮ้ย เฮ้ยสองเอ้ากูตัดต้นเดียวแม่งมาสองท่อนเลย อ๋อนี่ของอยู่นี่อะไรไม้ที่มันหล่นนี่มันคือ ตัดเพิ่มได้เหรออุ้ย อ๋อตัดเพิ่มได้ เฮ้ยกูเจอคนป่า คนป่าคนป่าคนป่าเหรอ ได้ของไหมเนี่ย ไม่ได้
ได้ flint มาแล้วว่าทำอะไรต่อวะ มันไม่มีสอนแล้วไอ้เหี้ยยูกินไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะกูก็หายของกูก็หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
โอ้ยกูเชี่ยไม้เต็มเลย
ก็ตามหลักการปกติเราคือเราต้องมีไม้เราจะคราฟโต๊ะคราฟได้อะไรเงี้ย
ไอ้นี่ไงมึงครับไอ้นี่ดิ hammer ค้อนอ่ะ
มี hammer เลยไม่มี ตอนนี้ผมมีแค่ตะบองแล้วก็ทอสเนี่ยที่ให้ craft ได้อะ
hammer มึงต้องเก็บหินมันถึงจะขึ้น
flint อะนะผมเก็บ flint มาแล้วหลายก้อนแล้วเนี่ยไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่หินปกติหินปกติเลยอ่ะมึงเก็บผิดหรือเปล่าไปเก็บ flint มาแทนเลย อ๋อไม้อ๋อไม้กูไม้ตกน้ำไปแล้ว
ตีไม่เข้า อ๋อนี่ไง stone นี่เฮีย
ใช่ต้องใช้ stone
อ๋อ ไอสัตว์กูเจอแต่ flint นี่ไงอ๋อ
มันถึงจะขึ้น
craft hammer craft stone axe หาชิ้นนี้ก้อนเฮ้ย กูจะมีขวานแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีแร่ถ่านอยู่ใต้น้ำด้วยเหรอ
โค ก็แบบใช้เปลือกใช้ขุดนี่อะไรพวกนี้ไง
โอเค ช่วงนี้เป็นคืนแรกนะครับเราก็โอ้โหนี่ปรับโลนี่ภาพยังสวยเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้สวยแล้วขนาดนั้นสำหรับสมัยนี้นะแต่มันก็ยังพอดูได้มันไม่น่าเกลียดอ่ะ โอเค มี มอนมา มอนมาสำหรับเกมนี้เวลาเราจะได้อยากจะอัพเวลอะไรแบบว่ารัวๆเราต้องทำสิ่งนั้นรัวๆครับ อย่างเช่นการกระโดดก็กระโดดไป
วัวมึงอะมานี่ดิ
กระโดด
โอ้ย
กระโดด กระโดดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมันก็เวล up สำหรับใครที่อยากจะว่ายน้ำได้ไกลๆก็ลงน้ำครับ แล้วก็ว่ายอยู่ตรงที่ตื้นๆอ่ะ แล้วก็หมุนไปหมุนมาเดี๋ยวเวลมันก็ up อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู นี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ย อ่ะ นี่ไง เลเวล1ละ แล้วเราก็ขึ้นไปพักเพราะว่า stamina เรายังน้อยอยู่นะ น้อยมาก เสียงเกมดังไปหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวลองลดเสียงเกมสักหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ดูเหมือนจะดังไป โอเค เยี่ยมเลย ประมาณนี้นะ น่าจะได้ ไม่มีหนังสัตว์ด้วย โอ้ เก็บ ไอ้ซิมึงไปไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้อะ
เอ้า เวลามึงเปิด
โอ้
map แล้วกูไม่เปิดตามด้วยเหรอวะ
ทีหลังกูอยาก แยกกันเด
โอ้ อะไรวะ มึงกลับมาที่เดิมได้ปะเนี่ย
ไม่อะกูจะผจญภัยอะไรอะ
โอ้ อันนี้ damage ไม่ขึ้นเลย
กูออกมานอกบ้านแล้ว กูเดินเก็บเบอร์รี่
หมูป่าวะ หมูป่า หมู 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 ช่วงนี้ก็ฟาร์มของไปก่อน อะไรหยิบได้ก็หยิบ แล้วก็กระจัวตรงนี้นะครับ กระจัว จระเข้อะ
เรียกไงวะแบบ tutorial นี่ไงปิด
กระโดดตี กระโดดต
เปลี่ยนจะปิดเลียเฮียมี tutorial ไหนเนี่ย
ฟิน ฟิน ไอซิมกลับมาที่เดิมก่อน เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกัน
จะรีบสร้างบ้านเลยเออ
ก็ต้องมีที่อยู่ปะวะ
camera shake ปิดขี่หินปิดนี่ไง
ใครมีข้อมูลสำหรับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ แต่คงไม่มีคนคอมเมนต์หรอก เพราะว่าไม่มีคนดูนะจังหวะนี้
เฮ้ย
เศร้าเลยว่ะกู พูดถึงแล้วก็เด้า เอ้ย เศร้า
โอ้ยต้นไม้ใหญ่จัดแม่ใหญ่มากมึงคิดเก่งไง แข็งเกินตีไม่เข้าขวานกระจอก
เดี๋ยวเราจะลองปรับภาพแบบว่า เรียกว่าไงอะ ปรับตรงไหนวะ
เฮ้ย
ปรับนี่ให้สุดให้หมดเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง โหก็สวยอยู่นะ frame rate ก็ไม่ตกก็โอเคแหละแต่มันมองยากว่ะผมไม่ชอบอะไรที่มันมองยากๆ
อุ้ยเฮียไม่ยิงธนู ยิงธนูกลัว มาดิคิดเดินมาสามตัวเลยกูกลัวเฮ้ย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 
แล้วก็ ประมาณนี้ มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้ซิม
เฮีย ตีนตีนตีน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงมาเป็นหมู่บ้านเลย
เอาละครับตอนนี้เราเกิดปัญหาใหญ่แล้วครับเรา
อุ้ยมันควางหิน
พัดหลงกับเพื่อนของเราแล้ว
เออไอ้เหี้ย
ไม่มีกวงด้วยกวง
กูแตกไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอ๋อเบอร์รี่สตรอเบอรี่ เก็บไว้กิน
ไอ้นะ
ยามหิวสตรอเบอรี่ ไอซิมเนี่ยมันเย็นแล้วเนี่ยเราสร้างบ้านกัน มึงตายแล้วมึงเกิดไหนเนี่ยอ๋อที่เดิม
ไปเก็บของก่อนนี่
อ่ะเดี๋ยวกูไปด้วย
อะไร
ตรงไหนอ่ะ
Forget a small part เอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว skill หายเฮีย ยูกินเหนือต่อยแม่งเลย <laughs> กิ้งเลย
กิ้งไงวะกดอะไรอ่ะ
บล็อกก่อนแล้วคลิกบล็อกแล้วบนบล็อกแล้ว spacebar บล็อกก็คลิกขวา
อ๋อ มันเดินมาไกลจังวะ
สนเนี่ยกูสนไปเรื่อยอ่ะไม่รีบสร้าง
แล้วเลือดดูตรงไหนวะหลอดเลือดอ่ะ
ซ้ายมือไง สีแดงน่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่คือหลอดเลือดเหรอเนี่ย แม่งเอ้ยทำมาดูไม่ออกเลยสัตว์
นี่ไงกล่อง
หาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่าซิม
นั่นก็ต้องสร้างถูกไหม
เดี๋ยวลองต้องมี workbench อีกว้า
วันนี้ที่มึงอ่ะวันนี้ที่มึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอซิมซอยขวายเนี่ย
เป็นกูตกกับหมูอยู่ เฮ้ยติดขี้รัวเลย ไหนจะเอาตรงไหนพี่เลือกเลยอะ
ก็นี่ไงก็เดี๋ยวลองสร้างดูในน้ำอ่ะ
เลือกที่สร้าง
อ้าวเหี้ยจมน้ำ เดี๋ยวสร้างเสา ลองสร้างเสาดูก่อน
ตามไม่ได้หรอกเชื่อกูเว้ย เอาวางได้เฉย วางเสาวางพื้น
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ ตกใจ
save world save world อัตโนมัติ
วางเสาแล้วเดี๋ยวลองวางพื้นดู อ๋อพื้นเลือกระดับพื้นได้ด้วย
อาหารที่กินมันบวก stat แต่มันอยู่ชั่วคราวอะเห็นว่ามุมซ้ายล่างข้างหลอดเลือดเราอะ ผมกินเบอร์รี่เข้าไปก็บวกอยู่ตอนนี้เหลือ7 นาทีแล้ว มันกินได้3 อย่างเห็นป่ะมุมซ้ายอะ
อ๋อเออ
พอไปหลังๆก็จะมีแบบทำโต๊ะอาหารได้แล้วก็แบบอาหารไอ้ที่นี่ใครอีกแล้วเนี่ย มาทำควยเนี่ย โอ้ย
<laughs> เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอมันสร้างไม่ได้แล้วเราก็สร้างเสาเหมือนเดิม นี่ ไปเรื่อยๆสร้างเสาไปเรื่อยๆแต่ต้องมี skill ว่ายน้ำก่อนว่ะจมน้ำไม่ได้
ว่ายน้ำได้ว่ายน้ำช้าอยู่ แต่ stamina ยังหมดแค่นั้นแหละตอนว่ายน้ำอ่ะ
เนี่ยแล้วเราก็สร้างเนี่ยแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ้าวเฮีย <laughs> ไอ้เฮียมัน
ไอ้เป่งเลยเฮีย
<laughs> อันนี้ทำไง <laughs> มันออกไงวะไอ้ทิม
ตีดิ ตี
ต้องตีอย่างเดียว
ตีเลย
เอ้า ตีไม่ได้ อ๋อนี่ไงสัตว์กดเมาส์กลางกดเมาส์กลางไอใช้
นี่ไง
hammer แล้วกดเมาส์กลาง อ้าวไม้หมดโอ้ตัดไม้ตัดไม้
ได้
กูละ
แต่ว่าเป็นได้ยังอ่ะ
เราไม้ก็หมดแล้ว อย่างมันต้องให้เหมือนให้ปิดให้หมดมั้ง ภายในบ้านอ่ะ
มาขึ้นว่า ceiling หรือ rooftop นะ ไม่งั้นก็ต้องวางหลังคา
มันขึ้นว่า ล็อก
เออ นั่นแหละก็มีหลังคา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซิมมันเข้าไปแล้ว เอ้า what the fuck เข้าแล้วก็ออก เฮียเข้าไปทำไม โอ้ หนีทำไมเนี่ย ติดคลีติดคลี โอ้โหเวลาจะย่างอะไรต้องมาดูด้วยไอ้เหี้ยไม่งั้นมันไหม้ว่ะ โอเค อ้าวกูไปพังบ้านทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้ปัญหาเราคือเรื่องอาหารด้วยพี่
อืมใช่
ตามตัวกูมีแต่เบอร์รี่ตอน เนี้ย
Set spawn point โอเคเซตละ
ตามตัวกูมีอยู่แต่เบอร์รี่เนี่ยตอนเนี้ย
เบอร์รี่กูก็ไม่มีไอ้เหี้ย มีแต่เห็ดอันหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ย
หวดหมูเลย ธนูใช้หนังเกียนนะ
ธนูใช้หนัง8 อัน
โอ้กูมีสองเจริญ
เนี่ยไปฆ่าไอ้เนี่ยไอ้หมูอ่ะหมูป่า
นี่ไงก็ไล่ค่ายเนี่ย ถึงได้ถามไงว่าไทยเกียนอ่ะ สนเลย โอ้ยนี่มันเห็ด เก็บ ไปโดนจับไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่าแล้วกระตุกอะไรมัน save อัตโนมัติอยู่ ไอทิมมาเร็ว
เด็กพี่กูตบมอนอยู่ โอเคกูไปแล้วไอ้เหี้ยมอนหน้ากี ไล่กูจังเลยมึงยาวเหรอโอ้โหอย่าตามเพื่อนดิ
มันเรียกพวกว่ะ
กิ้งตีหนึ่งกิน stamina เยอะชิบหาย โอ้ย
ไม้แม่งขึ้นไปแขวนอยู่บนนู้นอีกไอ้เหี้ย
จะตายอีกแล้วโอ้ยมอน เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหค้างสามท่อนเลย
ด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ไหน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 
เพื่อนกูเหลือ6เวลาสู้อ่ะกดถือกดคลิกขวาค้างมาเลยคลิกขวากด spacebar เวลาทำท่าจะตีกด spacebar หลบ แต่กิ้งทีนึงอ่ะกิน stamina 5ดูแต่ดู stamina ดีๆด้วย มีธนูก็สบายหน่อย กูไม่มีไง แม่งเจ็ด เลือดกะ regen ช้าใช่ไหม
ไม้มันแบบมันต่อกันไม่ทอดๆเลยวะ มันค้างต่อกันไปอ่ะ
ตีได้ก็ตี ทั้งบนนั้นแหละไอ้เหี้ยตีทั้งที่มันห้อยอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็หล่นลงมาเอง ทีนี้ก้อนหินเราจะใช้อะไรตี
อุ้ยอ่ะ
ก้อนหินเราจะใช้อะไรตีเพราะเราต้องขุดก้อนแร่
ใช่แต่ตอนนี้กูโดนไม้ทับตาย
เออมันจะสุ่มมันสุ่มซ่อมหรือไงไม่รู้ว่ามันจะซ่อมอ่ะ โอ้ยกูเดินไม่ได้ โอ้ยสัตว์บอกกูของหนักเดินไม่ได้มึงตีกูไม่หยุดเลยนะ
ต้องหาฟินก่อนวะ ยังไงเราก็ต้องขุดฟินอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันไม่มีที่ขุดเลยวะ
โอ้ยเฮียมอนมารัวเลย อย่าตามกูมา ปิดประตูเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยมันทำลายนี่แล้วอ่ะ
กูไม่ไหวแล้วพี่กูหนีมาเนี่ยไอ้เหี้ย เออยิงมันพี่ แล้วมันฮิวตัวเองมันฮิวตัวเองพี่
เออมันฮิวมันฮิวมันฮิว
ยิงยิงยิงพี่ยิง
เอ้าทำไมกูยิงไม่ได้หรอ เอ้า
ลูกธนูหมดเลยช่วยกูตีหน่อยโอ้โหโอ้เหือ เหือแตก กูจะตายไม่ฮิวตัวเองอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยพิษมาพิษมา
เฮ้ย อ้วกไอสัตว์หมด
เออกูตายไอ้เหี้ย
อย่าฮิวดิไอสัตว์ขี้โกง โอ้เหือ ไอ้เหี้ยแต้มกูโดนลดอีกโอ้แล้วแม่งตีทบเพิงกูต่อย <laughs> แม่งตีเตาย่างกูต่อ
<laughs> ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งก็ฮิว
เตาย่างกู
ไอ้เหี้ยใหญ่กูมีดาบมีโล่ดีๆนะไอ้เหี้ยหน้าอีเนี่ย อ๋อเกิดแล้วออกไม่ได้หลังคากูดอ
อย่าหิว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  อย่าหิวอย่าหิว อย่าหิวอย่าหิวกูแทงอยู่กูแทงอยู่กูแทงอยู่ไอ้ซิมเอ้ยมันหิวให้กูด้วยเอ้ยขอบคุณ หิวให้กูด้วยเออมันหิวให้กูกูได้หิวเนี่ยไม่งั้นกูตายนานแล้วเนี่ย
อ่ะฮิวเลยเหรอ ลงทืบแม่ง
เนี่ยกูยังได้หิวอยู่เลย ลุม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 มันได้หิวแล้วได้หิวแล้วได้หิว เออไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้เหี้ยชีวิต
จากกูรู้แล้วมึงจะมาสอนว่ากูถ้าอุ้มของเยอะกูเดินไม่ได้กูหนีตลอดมาเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
มาไอซิม เรามาปิดคลิปกันเถอะ
ไอ้เหี้ยอะไรกูเล่นต่อ
ไม่ปิดคลิปแต่ก็ยังเล่นต่อไง
ปิดเศษไม่ต้องมายุ่งกับกูไอ้เหี้ย
โอเคพี่ซีเอาไม่ใช่ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มีบ้านสร้างบ้านเป็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เขาก็กำลังพังบ้านอยู่เพราะว่าเขาไม่พอใจในบ้านหลังนี้นะ แล้วเราก็ได้มีที่นอนเตียงนอนกันแล้วนะ เราก็รู้ได้ว่าเราเวลาเราทำเตียงนอนหรือว่า workbench อะไรก็ต้องมีหลังคาให้มันด้วย ก็ไม่รู้ว่ามีทำไมทั้งๆที่บ้านกูก็มีหลังคาให้มึงนะ เอาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้าแล้วกัน เดี๋ยวไปฟาร์มไม้มาทำบ้านให้มันดี ตอนนี้บ้านกำลังแหว่งอยู่นะ เพราะว่าขี้เกียจนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part หน้านี่อาจจะมีของครบแล้ว เดี๋ยวไปฟาร์มก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเอาข้อมูลมาฝากนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ